ผ่าตัด2 รอบนี่เสียไป5 ล้านกว่า ตรงนี้คือผ่าตัดสมองค่ะและนี่คือกะโหลกเทียมค่ะเป็นพลาสติกค่ะและนี่คือสายยางเอาของเสียออกมาเป็นเหมือนหลอดอะค่ะหมอก็บอกว่าขอโทษนะครับคุณเป็นเนื้องอกก้อนเท่ากำปั้นที่แกนสมองแล้วต้องรีบผ่าตัดด่วนไม่งั้นจะเป็นมะเร็งแล้ว2
คืออะไรครับ
รอบนี่เสียไป5 ล้านกว่า นอนไม่ค่อยได้ค่ะแล้วก็ผอมค่ะหมอให้ยามาค่ะก็ทานยาก็ไม่หลับ
เลยก็กิน
นี่ทุกวันนี้ทานอยู่เดือนละ 20,000 คืนหนึ่งมาจนหลับนี่คือหลับดีมากค่ะนี่น้ำหนักจาก45นี่มา53 โลค่ะทานข้าวได้ด้วยค่ะแล้วได้ทานแล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยปลุกแล้วเนี่ยนี่8 โมง 9 โมงแล้วยังไม่ตื่นเหรอทุกทีเราตี 4เราก็ลุกแล้วค่ะเพราะว่าผิดปกติอิ่มใจค่ะนอนได้แล้วดีใจอ่ะแล้วก่อนหน้านี้คือย้ายมาใหม่ๆใช่ไหมคะแล้วเราเลยมาทักแฟนไงว่าเนี่ยตอนเนี้ยฉันยังสาวยังสวยไหมเขาก็แลบลิ้นแหละมึงทั้งเหี่ยวทั้งแก่เราอ้วนขึ้นมาเขาก็มามองหน้าเราตอนเช้านี่พังนี้เธอดูหน้าตาดีเนาะทานแล้วดีมากค่ะนอนหลับทานได้แล้วก็สบายใจอ่ะไม่แพงค่ะคุณภาพดีทานแล้วคุณสามีว่าสวยขึ้นค่ะคุ้มอ่ะ จะทานต่อไปค่ะ